ก่อนจะรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ และถ้าใครชอบใครถูกใจคลิป อยากจะสนับสนุนเบิ้มเพิ่มเติม สามารถสนับสนุนได้โดยการสมัครสมาชิกช่อง หรือ donate เพื่อเป็นค่าอาหารน้องวินเทอร์ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเบิ้มด้วยค่ะ อยากจะเติมเกมมือถือที่ทั้งถูกและปลอดภัยกันไหมคะ วันนี้นุงเบิ้มมีร้านรับเติมเกมมานำเสนอ เรือจีโร่โมบายเกมท็อปอัพ รับเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวก รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย 100% No Refund แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะหนีไปเล่นเกมไหนเรือจีโร่จะตามไปเติมให้ทุกเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจนุงเบิ้มเกมเหม่อนะคะ จะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมกันทุกคนเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้งเบิ้มเกมมือนะคะ และเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่กันกับเกมหนึ่งเดียวในใจ Ragnarok X Next Generation ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ต้นเดือนแบบนี้ก็ต้องเป็นคลิปปฏิทินกิจกรรมแน่นอนอยู่แล้วเนาะในเดือนกรกฎาคมแสนพิเศษนี้จะมีอะไรบ้างมาดูไปด้วยกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะ โพสต์ปฏิทินกิจกรรมจากหน้าเพจ ROX Official เนี่ย มีกิจกรรมให้เราเข้าร่วมสนุกแล้วก็ลุ้นรับรางวัลแพ็กสุ่มการ์ดทองคอมมานโดแล้วก็รางวัลอื่นๆอยู่นะคะ อย่าลืมไปดูไปร่วมสนุกกันนะคะ ตัวแรกค่ะ วันที่ 4 ศึกท้าดวลมหาชน ศึกท้าดวลมหาชนนะคะ เริ่มรอบคัดเลือกมาตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ โดยรอบคัดเลือกนะคะ จะจบลงในวันที่ 2 กรกฎาคมเนาะซึ่งวันที่ 3 นะคะ เบิ้มคาดเดาว่าน่าจะเป็นวันที่จับคู่น็อกเอาท์สำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 32 ทีมนะคะ และก็จะเริ่มแข่งขันรอบน็อกเอาท์ในวันที่ 4 ค่ะ ซึ่งช่วงของการทายผลนะคะ จะเป็นช่วงนี้เนี่ยแหละค่ะ อย่าลืมเผาโอดินทำกิจกรรมเก็บตั๋วทายผลไว้มาทายผลกันนะคะ ตั๋วเนี่ยจะ drop จากการเผาโอดินจำกัด drop อยู่ที่ 390 ชิ้นต่อวันค่ะ ระบบนะคะมีการปรับปรุงบอกจำนวนตั๋วแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้ทายผลแล้วรวยคู่ไหนล้นๆนะคะ ค่อยเอามาแลกไอเทมในร้านค้านะคะ เก็บตั๋วตอนแรกไว้ทำทุนก่อนค่ะ วันที่ 15 คืนกำไรตลาดกลาง เป็นอีเวนท์ที่จะนำมาให้ผู้เล่นได้ร่วมกิจกรรมเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่อีเวนต์ใหม่เนาะลักษณะอีเวนต์นะคะ จะมีทั้งการทำ mission ใช้จ่ายที่ตลาดกลาง 200,000 ให้ครบ 7 วันนะคะ เพื่อรับไอเทมพิเศษที่กิจกรรมจะนำมาแจกให้เนาะซึ่งกิจรอบก่อนๆนะคะ จะเป็นพวกฉายาแล้วก็เป็นหมวกคาฟ้านะคะ แล้วก็จะมีการรับโบนัสคืนจากยอดใช้จ่ายด้วยค่ะ โดยจะมีเพดานการใช้จ่ายที่จะได้รับโบนัสคืนอยู่ด้วย เงื่อนไขอื่นๆเนี่ยแล้วแต่รอบของกิจกรรมเลยนะคะ ต้องรอดูตอนกิจมาอีกทีนึงเนาะวันที่ 16 KVM ข้ามเซิร์ฟ KVM ข้ามเซิร์ฟนะคะ จะเป็น KVM ที่เซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ตลาดกลางเดียวกันนะคะ เขาก็จะมาเจอกันมาจับคู่เจอกันใน KVM อะไรอย่างนี้เนาะซึ่งปกตินะคะ ตัวกิจกรรมเนี่ยก็จะมี quest อะไรเล็กๆ น้อยๆ ให้ทำแล้วก็เอาเหรียญไปหมุนรับชุดแบบนี้ค่ะ วันที่ 18 อีเวนต์ฤดูร้อน อีเวนต์ฤดูร้อนนะคะ จะเป็นกิจกรรมเดียวกันกับอีเวนต์คลาสเรียนซัมเมอร์ที่เบิ้มเคยลงไว้ค่ะ ต้องมาลุ้นของที่เขาจะแจกให้แลกในกิจกรรมอีกทีหนึ่งเนาะ เบิ้มคิดว่าน่าจะมีไอเทม rune เข้ามาเกี่ยวข้องมาให้แลกในกิจด้วย คิดว่านะคะ ซึ่งกิจรอบที่ผ่านมาเนี่ย quest เยอะมากสำหรับตัวคลาสเรียนซัมเมอร์เนาะ มี quest เติมเงินด้วยค่ะ รอบนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนิดนึงค่ะ ใครที่มี plan เติมเงินใกล้ๆช่วงวันที่ 18 นะคะ ก็ชะลอการเติมนะคะ รอดูกิจกรรมมาก่อนได้ค่ะ เผื่อมี quest เติมเงินในตัวอีเวนต์ฤดูร้อนนะคะ ส่วนวันที่ 28 ก็จะเป็น GVG ข้ามเซิร์ฟค่ะ แต่ส่วนที่เป็น MVP ของปฏิทินเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ย เป็นส่วนที่มาตอนสิ้นเดือนนะคะ ส่วนแรกเป็นการปรับสมดุลอาชีพนะคะ ที่มีการ preview ไปแล้วในงาน meeting เนาะ ซึ่งเท่าที่ระบุนะคะ จะเป็นอาชีพ Bard Dance Wizard ธาตุดินธาตุไฟนะคะ เสก นินจา กายภาพนะคะ แล้วก็ Crusader ค่ะ ซึ่งถึงเวลาจริงๆเนี่ยอาจจะมีอาชีพอื่นเพิ่มเติมมาอีกก็ได้นะคะ ถัดมาค่ะ ระบบปรับปรุง Guild Order นะคะ ในงาน meeting ก็มีการ preview ไว้ในส่วนของการปรับปรุงสภาพตลาดกลางค่ะ น่าจะมีการปรับให้ Guild Order เนี่ยใช้ไอเทมที่ล้นๆจากตลาดกลางในการส่งมากขึ้นนะคะ จากเดิมทีที่การส่ง Guild Order กระดานที่2เนี่ยบางทีจะเป็นข้าวสาลีเป็นฟักทองนะคะ ก็อาจจะมีการปรับปรุงระบบตัวนี้นะคะ ให้เปลี่ยนไปใช้ไอเทมอื่นบ้างเนาะและจะมีการเพิ่มในส่วนของการเก็บคืนไอเทมขายไม่ออกจากตลาดกลางนะคะ แล้วก็มาเปิดร้านแลกรางวัลวัสดุพัฒนาค่ะ ตรงนี้นะคะน่าจะเป็นการเปิดให้นำไอเทมที่ล้นจากตลาดเนี่ยกลับมาเป็นเหรียญค่ะ แล้วก็นำเหรียญไปแลกของพัฒนาที่ NPC เนาะตรงนี้น่าสนใจมากๆค่ะว่าจะเปิดมาเป็นลักษณะไหนจะจำกัดรายการของวัสดุไหมของที่ให้แลกเนี่ยจะเป็นของประเภทใดต้องมารอดูไปด้วยกันอีกทีนึงค่ะ ถัดมาเป็นระบบสืบทอดสัตว์เลี้ยงค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับไอเทมสืบทอดสัตว์เลี้ยงสำหรับคนที่ย้ายอาชีพแล้วเรื่องสัตว์เนี่ยอาจจะเป็นตัวแปรที่ทำให้เราคิดหนักเลยค่ะว่าจะย้ายดีไหมย้ายได้ไหมหรือว่าย้ายไม่ไหวนะคะ เพราะบางคนถึงขั้นทำสัตว์ไปหลายดาวแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งสัตว์ธรรมดาหรือว่าสัตว์ขั้นบอสเลยพออยากเล่นอีกอาชีพเนี่ยแต่ก็ทำสัตว์ตัวใหม่นะคะไม่ไหวอะค่ะ ระบบสืบนะคะ ก็ทำมา support ปัญหาเหล่านี้นะคะ แต่ว่าเบิ้มยังไม่มีข้อมูลในเรื่องของการย้ายนะคะ ว่าจะใช้เพชรหรือว่าจะใช้คริสตัลนะคะ มีไอเทมลดค่าสืบทอดไหมราคาเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะคะ ต้องรอดูพร้อมกันอีกทีตอนเข้านะคะ และสุดท้ายสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะสำหรับ Einbroch หรือว่า Steel City เมืองเหล็กแห่ง patch 140 ค่ะ เราลุ้นกันคุยกันมานานมากว่าจะเข้าเมื่อไหร่นะคะ โดย patch 140 เนี่ยเป็นเมืองที่จะอยู่ด้านซ้ายบนของเมืองจูโน่เนาะ เมืองไม่ได้มาพร้อมกับออฟแมวนะคะ ออฟแมวของเมืองยังไม่เปิดค่ะ โดย patch 140 นะคะ ก็จะยังไม่มี dungeon level เข้ามาเช่นเคย ไม่มีอุปกรณ์คุณภาพสีขาวเข้ามาเพิ่มนะคะ แต่ว่าก็จะมีอุปกรณ์คุณภาพสีฟ้าเนี่ย ซึ่งจะใช้ไอเทมจาก dungeon ไดมายาลอสเวลมา craft ค่ะ dungeon ไดมายาลอสเวลนะคะ จะเป็น dungeon ประเภทเดียวกันกับพวกบาโฟธานาทอสเนาะ แต่ว่าตัว dungeon ลอสเวลเนี่ยนะคะ นอกจากการ์ดกับชุดแล้วเนี่ย เขายังมาพร้อมกับประดับและ talisman ด้วยค่ะ เป็นครั้งแรกของเกมเลยนะคะ ที่จะมี talisman wish สีทองเนาะ ใครอยากเห็น status talis เห็น status ประดับ status การ์ดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไปดูที่โพสต์ปักหมุดที่แฟนเพจ Facebook ของเบิ้มได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเบิ้มเนี่ยจะทำคลิปวิธีลง dungeon ไดมายาลอสเวลมาให้อีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้เซิร์ฟเวอร์ SEA ของเราเนี่ย น่าจะไม่เปิด dungeon ไดมายาลอสเวลพร้อมกับตัว patch 140 ค่ะ เบิ้มคาดเดานะคะ อาจจะมาหลัง patch เข้าสักแป๊บหนึ่งแต่ว่าก็มีโอกาสเล็กๆอยู่บ้างค่ะ ที่จะเปิดพร้อมกันนะคะ ไม่แน่ใจเบิ้มเดาเอา และในส่วนของ Life Skill นะคะ ก็จะมีการเปิดขุดแร่เก็บเกี่ยว ตกปลาหลอมเลเวล 14 เพิ่มขึ้นมาค่ะ ในส่วนของการหลอมเนี่ย ก็จะมีไอเทมที่เราเคยเปิดดูแล้วฮือฮาด้วยกันตอน patch 140 เข้ามาที่ไต้หวันใหม่ๆเนาะ นั่นก็คือไอเทมหินอวยพร enchant กับหินอวยพร refine ค่ะ การ refine ปัจจุบันของเราเนี่ย ถ้าใส่หินกันลดนะคะ จะลดอัตราการ refine สำเร็จลงใช่ไหม แต่ว่าหินอวยพร refine เนี่ยนะคะ จะเป็นทั้งหินกันแตกกันลดในตัวเดียวกันค่ะ และก็ไม่ลดอัตราการ refine สำเร็จลงด้วย ส่วนหินอวยพร enchant นั้นนะคะ เป็นการล็อก status ที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันไว้เนาะ เมื่อเราไปกด enchant แล้วเลเวลขึ้นเนี่ย enchant ที่ได้นะคะ ก็จะเป็น status เดียวกันกับที่เราล็อกไว้เสมอค่ะ ส่วนใครที่อยากเห็นการ์ดบอส การ์ด monster อาวุธบอสต่างๆของ patch 140 นะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่คลิปในช่องของเบิ้มหรือว่าไปดูรูปภาพได้ที่โพสต์ปักหมุดหน้าแฟนเพจ Facebook เลยค่ะ ทั้งนี้นะคะ เบิ้มคาดเดาว่าจะมีในส่วนของการอัปเดตเล็กๆ ที่เข้ามาไต้หวันพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่เข้าเราเพิ่มเติมมาด้วยเนาะ เช่นการปรับศึกชิงชัยให้ลงได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ปรับขั้นของรางวัลที่เดิมทีสูงสุดเนี่ยจะเป็นของขั้น 150 แต้มนะคะ ก็ปรับมาให้รางวัลสูงสุดเนี่ยมีถึงขั้น 375 แต้มค่ะ ซึ่งรางวัลของ 150 แต้มปัจจุบันของเรากับ 375 แต้มของไต้หวันเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ ต่างกันลิ่วเลยค่ะ เผื่อใครจะคิดว่าของรางวัลเท่าเดิมแต่ต้องทำแต้มเพิ่มขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปปฏิทินกิจกรรมเดือนกรกฎาคมเดือนแห่งเหล็กกล้า Month of Steel ค่ะ ใครอยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้เบิ้มทำคลิปอะไรเพิ่มนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปหรือว่าที่แฟนเพจ Facebook ได้เลยนะคะ ส่วนคลิปพระเนี่ยรับทราบนะคะ ขอเวลานิดนึงค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย